การแสดงรำโคมครับ ซึ่ง ทำการแสดงนะครับโดยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาและระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ
เอ is is.
สวมชีพ บังคมเอ่ยบรมบาท พระกนิษฐ์ เพียงลาด เอ่ยพระเทพรัตนราชสุดา พระกนิษฐ์ เพียงลาด เอ่ยพระเทพรัตนราชสุดา ชนำวิเศษ เจ็ด สิบ พันษา ขัตติยะ เอ่ยกัญญา เอ่ยพลานามัยยืนยง ขัตติยะเอ่ยกัญญา เอ่ยพลานามัยยืนยง กอบก รณียกิจเนยมันคง ประเทศเนยทำรง เอยไม้มงพิพัฒน์ชาติไทย ประเทศเนยทำรง เอยไม้มงพิพัฒน์ชาติไทย ขอคุณพระ ขอคุณพระ รัตนตรัย ปกป้อง คุ้มภัย สุขทรงทรงพระเจริญปกป้อง คุ้มภัย สุขทรงทรงพระเจริญขอเดชะ